ครับสวัสดีครับพฤกษาฟาร์ม channel ครับ มาอีกแล้วครับกับพฤกษาฟาร์มเราอยู่กันที่อู่นี้ครับวันนี้ศักดิ์สุพรรณการช่างนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะ คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราพฤกษาฟาร์มด้วยนะครับ นี่ที่เห็นอยู่ในจอก็จะเป็นพี่ศักดิ์สุพรรณนะครับ นี่ครับพี่ศักดิ์นะครับ ตรวจรถเช็ครถดูแลเองหมดทุกขั้นตอนฮะพอรถเสร็จลูกน้องประกอบให้เสร็จพี่ศักดิ์ดูแลตั้งแต่เครื่องนะฮะออกมาเช็คเครื่องเองออกมานวดโซ่หมุนดูกำลังรถอะไรต่างๆนะฮะนี่ก็เดินไปขึ้นอีกคันแล้วนะครับ ก็เช็คคันนี้เสร็จก็ขึ้นอีกคันหนึ่งนะฮะนี่ก็คือศักดิ์สุพรรณนะฮะไม่ปล่อยให้คนอื่นเช็คนะฮะต้องเช็คด้วยตัวเองตลอดนะครับ จอดเสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันฮะเอาออกมาตากแดดครับรอเตรียมส่งลูกค้ากันนะฮะสำหรับรถเกี่ยวข้าวศักดิ์สุพรรณการช่างนะฮะมีตั้งแต่ตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่นะฮะสนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้ที่เราพฤกษาฟาร์มนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ 0869493591 นะครับหรือว่า ID Line ก็ 0991813591 ครับนี่ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะฮะสอบถามเข้ามาครับ นี่ฮะก็จะเป็นบรรดา รถนะฮะที่ส่งในภาคอีสานทั้งนั้นเลยครับสำหรับศักดิ์สุพรรณการช่างนะครับ ก็จะจดทะเบียนเป็นบริษัทแล้วนะครับออกรถออกยังไงก็คือมีทั้งธกส.แล้วก็ออกกับอู่นะครับก็คือติดต่อเข้ามาได้นะฮะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ แต่ก่อนออกนะฮะก่อนออกรถเกี่ยวหากสงสัยหากมีข้ออะไรต่างๆโทรมาสอบถามเรานะฮะเรายินดีให้คำแนะนำนะครับว่าออกไปแล้วมันคุ้มทุนหรือเปล่าหรือว่าออกไปแล้วรถมันซ่อมจุกจิกหรือเปล่าหรือว่ายังไงฮะอันนี้ก็คือเป็นความหวังดีความปรารถนาดีจากพี่ศักดิ์สุพรรณบางคนออกไปแล้วนะฮะไม่คุ้มทุนนะฮะ เดี๋ยวเกิดเจ๊งขึ้นมาเกิดแบบ ยังไงออกไปแล้วงานไม่พอมือนะฮะไม่พอผ่อนแบบนี้ฮะอย่างพี่น้องชาวอีสานหลายๆคนนะฮะที่ออกไปแล้วต้องผ่อนเนี่ยก็จะมีปัญหาอยู่ในปีนี้นะครับก็รู้สึกว่าจะขายมือสองไปหลายคนแล้วนะฮะเพราะว่างานที่ได้ปีที่แล้วกับออกรถใหม่ไปนะฮะมันไม่คุ้มทุนกันนะฮะออกมาแล้วมีงานเกี่ยวแค่ครั้งเดียวรอบเดียวตีประมาณเยอะๆแล้ว 1,000 ไร่นะครับ ก็มันจะไม่คุ้มทุนนะครับ เหลือเงินมา 300,000 ได้ 1,000 ไร่เหลือเงิน 300,000 อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ต้องเอาผ่อนหมดเลยแต่ถ้าคนที่ซื้อเงินสดมีเงินทุนอยู่แล้วซื้อเงินสดไว้ประดับบารมีอันนี้เขาก็ ไม่ต้องหาอะไรเพิ่มแล้วก็แค่เอาออกไปเกี่ยวแล้วก็เอาไปจอดไว้นะฮะก็ลองพิจารณาดูครับเดี๋ยวมีหลายสาเหตุมีหลาย ปัจจัยนะฮะที่เราอยากแนะนำเราอยากคุยกับท่านนะฮะวันนี้ท่านพร้อมหรือยังที่จะมีรถเกี่ยวนะครับ ด้วยองค์ประกอบของรถเกี่ยวหลายๆเรื่องนะฮะตั้งแต่ความรู้เบื้องต้นจนถึงความรู้ในหลายๆเรื่องนะครับ นี่ก็ คลิปนี้เวลามันน้อยนะครับผมก็เลยไม่มีเวลาคุยอธิบายอะไรให้เยอะ ก็ห่างหายกันไปนานคงจะไม่ได้ยินเสียงกันนานฮะแต่ก็ ติดตามไว้ครับติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะฮะเราก็จะหาคลิปดีๆนะฮะมาให้ท่านได้ดูไปเรื่อยๆบางคลิปเราไม่ได้พูด เราไม่ได้มีเสียงลงไปแต่ มันสื่อถึง การแนะนำไปในตัวบางทีนะฮะก็บางคนที่เห็นปั๊บก็คงจะรู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะฮะแต่ก็ถ้าเหมือนใครไม่รู้เดี๋ยวมันจะมีคลิปที่ผมเอามา อธิบายเอามาคุยให้ท่านได้ ฟังกันต่อนะครับ ก็ อย่าลืมนะฮะ อย่าลืมที่สำคัญก็กดกระดิ่งไว้นะฮะกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะฮะไม่พลาดคลิป ของเราแน่นอนนะฮะ ก็คือเข้ามาดูแล้วก็มีโฆษณาก็ช่วยๆกันดูหน่อยนะฮะมันจะเป็นต้นทุนของผมนะฮะที่จะออกไปทำงานนะฮะในภาคกลางนะครับเพราะว่าผมเป็นคนใต้นะครับคนใต้อยู่พัทลุงเดินทางทีนึงไปกลับก็ 10,000 ประมาณนะครับประมาณ 10,000 ผมก็ต้องต่อรอบผมก็ต้องไปให้ได้เยอะนะฮะหลายๆค่ายผมไปถ่ายนะครับก็มันจะคุ้มทุนหน่อยนะครับก็ฝากไว้ก็แล้วกัน ก็จะไปนำสาระดีๆความรู้มาให้ พี่ๆน้องๆนะฮะหรือว่าชาวรถเกี่ยวนะฮะหรือว่าลุงป้าน้าอาที่สนใจรถเกี่ยวที่ดูช่องของเราได้ รู้กันนะฮะก็อยากที่จะแนะนำหลายๆเรื่อง ครับก็มีเวลามีโอกาสนะฮะเดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันตรงนี้นะฮะ จะได้รู้กันว่ารถเกี่ยวปัจจัยการซ่อมบำรุงการดูแลรักษาการเกี่ยวคนขับต้องยังไงนะฮะอันนี้ผม มีความรู้ให้หมดนะฮะ มีความรู้ให้หมดแต่ก็ต้องติดตามไว้ทยอย <laughs> ฟังไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าวงการนี้เข้าแล้วมันก็บางคนก็ออกยากแต่บางคนเข้าแล้วก็ หันหลังกลับเลยไม่อยากจะอยู่นะครับก็มีนะครับ ทำธุรกิจเราสร้างรถเกี่ยวเพื่อทำธุรกิจหรือสร้างรถเกี่ยวเพื่อ อะไรเขาเรียก เพื่อตัวเราเองอะไรต่างๆนะฮะ ก็อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะฮะ คงจะลาแค่นี้ก่อนนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ